สวัสดีค่ะ นักเรียนมาพบกับคุณครูออมซี่นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วิชาที่จะทำให้นักเรียนนะคะ เรียนรู้แบบ coding ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น โดยใช้บัตรคำสั่งนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะเคยคุ้นตากันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับบัตรคำสั่ง ตอนนี้เรามาทบทวนกันในเรื่องของบัตรคำสั่งก่อนค่ะว่าคืออะไร บัตรคำสั่งนะคะคือบัตรที่มีรหัสคำสั่งให้คอมพิวเตอร์หุ่นยนต์ปฏิบัติตามคำสั่งนั้น บัตรคำสั่งหากอยู่ด้วยกันหลายคำสั่งเรียงกันเราจะเรียกว่าชุดคำสั่งค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโปรแกรมนั่นเอง นักเรียนลองสังเกตดูด้านล่างค่ะ ครูนำตัวอย่างบัตรคำสั่งนะคะ มาให้นักเรียนดูค่ะ แล้วเมื่ออยู่เรียงกันหลายๆอันค่ะ เห็นไหมคะ บัตรคำสั่งอยู่เรียงกันหลายบัตรค่ะ เราเรียกว่าชุดคำสั่งค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาลองฝึกเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งกันดูค่ะ บัตรคำสั่งนะคะที่ให้มาค่ะ เขาก็จะมีเดินขวา เดินซ้าย เดินหน้า แล้วก็เดินลงค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ สมมุติค่ะว่านักเรียนจะต้องเป็นคนเขียนให้โป้งกับก้อยเนี่ยเดินทางไปซื้อไอศครีมหรือซื้อเค้กช็อกโกแลตให้ได้ค่ะ นักเรียนจะใช้เส้นทางไหนคะ หรือนักเรียนจะใช้คำสั่งใด นักเรียนลองคิดดูค่ะ ลองคิดแล้วลองฝึกคิดดูนะคะว่าถ้าเราเป็นคนเขียนคำสั่งเนี่ยเราจะใช้วิธีการไหนและเส้นทางไหนค่ะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะว่านักเรียนได้เหมือนกับที่คุณครูได้ไหมคะ การเขียนโปรแกรมของคุณครูค่ะใช้ขั้นตอนไปทั้งหมด สิบสี่ ขั้นตอนเลยค่ะนักเรียน นักเรียนได้เหมือนกับคุณครูไหมคะ ตัวอย่างของคุณครูค่ะ ใช้บัตรคำสั่งค่ะ บัตรคำสั่งที่หนึ่งค่ะ เดินขวาค่ะ สองก็เดินขวา สาม เดินหน้า สี่ เดินขวา ห้า เดินขวา หก เดินหน้า เจ็ด เดินหน้า แปด เดินซ้าย เก้า เดินซ้ายค่ะ สิบ เดินหน้า สิบเอ็ด เดินขวา สิบสอง เดินหน้า และก็สิบสามค่ะ คือซื้อเค้กช็อกโกแลต หรือ สิบสี่ ค่ะ ซื้อไอศกรีมสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้เหมือนคุณครูหรือเปล่าเอ่ย แต่เอ๊ะ บางคนอาจจะได้คำตอบไม่เหมือนคุณครูนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยใช้เส้นทางที่แตกต่างกัน ใช่ไหมล่ะคะ ในส่วนนั้นนักเรียนไม่ได้ทำผิดนะคะ ขอเพียงแค่ว่านักเรียนนำพาโป้งและก็ก้อยเนี่ยไปซื้อไอศกรีมหรือว่าเค้กช็อกโกแลตที่เขาชอบก็ได้ค่ะ เราจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่านักเรียนสามารถเลือกเส้นทางได้นั่นเอง จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ค่ะ ที่คุณครูบอกกับนักเรียนว่าเราอาจจะได้คำตอบหรือขั้นตอนที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ เป็นเพราะว่าในแผนผังค่ะ บางครั้งเขาไม่ได้มีเส้นทางให้เลือกเพียงแค่เส้นทางเดียวค่ะ แต่ว่าเราจะใช้เส้นทางไหนกำหนดให้ตัวละครหรือหุ่นยนต์ไปทำงานตามเส้นทางนั้นๆของเราค่ะ จำนวนของขั้นตอนก็เลยแตกต่างกัน นักเรียนลองดูอีกครั้งค่ะ ดูตัวอย่างที่ครูเอามาให้นักเรียนดูค่ะ ในแผนผังนี้นะคะ ในโปรแกรมนี้เขาจะเขียนโปรแกรมเพื่อให้อิ่มค่ะ หุ่นยนต์ที่ชื่อเจ้าอิ่มเนี่ยตักน้ำมาใส่ในโอ่งค่ะ อ่า เราจะใช้ ทางเลือกไหนคะนักเรียนดูค่ะมันมีสองทางเลือกค่ะนักเรียนลองนับทางเลือกของแต่ละทางค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ สองเส้นทางนี้มีจำนวนไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะคะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมหรือเขียนคำสั่งแล้วนะคะนักเรียนลองมานับดูค่ะว่าแต่ละทางเลือกมีคำสั่งเท่าไหร่ค่ะ ในในทางเลือกที่หนึ่งนะคะจะมีคำสั่งด้วยกันทั้งหมดแปดขั้นตอนค่ะแต่พอทางเลือกที่สองค่ะมีคำสั่งด้วยกันทั้งหมดหกขั้นตอนค่ะลดลงจากขั้นตอนแรกใช่ไหมล่ะคะเหตุนี้นะคะเป็นเพราะว่าเขาใช้วิธีการและเส้นทางที่ไม่เหมือนกันค่ะจำนวนขั้นตอนก็เลยลดลงยังไงล่ะคะ จากการปฏิบัติต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะใช้การเขียนโปรแกรมก่อนหรือว่าเขียนคำสั่งให้หุ่นยนต์ทำงานก่อนที่เราจะคิดวางแผนใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าหากว่าเราสลับกันค่ะโดยการที่เราคิดวางแผนก่อนก่อนที่จะเขียนการทำงานในโปรแกรมนั้นมันจะช่วยลดขั้นตอนของการปฏิบัติงานได้นะคะนักเรียนเรามาลองช่วยโป้งค่ะเขาวางแผนกันดีกว่านะคะว่าเขาจะวางแผนออกมาแล้วค่อยเขียนโปรแกรมนั้นจะดีกว่าจริงหรือเปล่า ในขั้นตอนนี้นะคะเรามาช่วยโป้งวางแผนการเขียนโปรแกรมในการซื้อตุ๊กตาหนึ่งตัวและดอกไม้หนึ่งช่อกันค่ะ ว่าจะเขียนโปรแกรมออกมาอย่างไรกันดีแต่ว่าโปรแกรมที่เขียนมาในครั้งนี้จะต้องเป็นโปรแกรมที่ใช้ขั้นตอนและคำสั่งน้อยที่สุดนะคะ จะเพื่อที่จะได้ลดคำสั่งที่ซ้ำซ้อนนั่นเองค่ะนักเรียนพิจารณาจากบริบทโดยรอบกันค่ะว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างในแผนผังนี้นะคะ ร้านตุ๊กตามีด้วยกันสามร้านค่ะร้านป้าอ้อมร้านป้าเก๋แล้วก็ร้านป้าจิ๊บค่ะแล้วก็มีร้านดอกไม้หนึ่ง หนึ่งร้านค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนค่ะนักเรียนจะวางแผนได้กี่ทางเลือกคะในแต่ละทางเลือกจะมีทางเดินอย่างไร ไปดูกันค่ะว่าทางเลือกของนักเรียนนั้นจะตรงกับโป้งหรือเปล่า จากที่โป้งเขาได้คิดวางแผนแล้วนะคะในการเลือกซื้อตุ๊กตาและดอกไม้ค่ะเขาก็มีทางเลือกขึ้นมาถึงสามทางด้วยกันค่ะเราไปช่วยกันดูนะคะว่าทางเลือกแต่ละทางนั้นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เริ่มจากทางเลือกที่หนึ่งค่ะเลือกซื้อตุ๊กตาที่ร้านป้าเก๋ค่ะโดยการใช้ขั้นตอนดังนี้ค่ะหนึ่งเดินซ้ายเดินซ้าย เดินหน้าเดินหน้าถึงร้านป้าเก๋แล้วเห็นไหมคะ จากนั้นค่ะเดินขวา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 แล้วก็ไปที่ร้านดอกไม้ค่ะซื้อดอกไม้แล้วค่ะ เห็นไหมคะในทางเลือกนี้ค่ะซื้อจากร้านป้าเก๋ค่ะแล้วก็มาที่ดอกไม้ค่ะได้ขั้นตอนไปทั้งหมดแปดขั้นตอนเลยค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียนคิดว่าทางเลือกนี้ใช้ได้ไหมคะแต่เอ๊ะเอ๊ะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะเราไปดูทางเลือกที่สองกันก่อนค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูทางเลือกที่สองกันนะคะ ในทางเลือกนี้นะคะโป้งเขาเลือกซื้อตุ๊กตาที่ร้านป้าอ้อมค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโป้งเขาจะใช้บัตรคำสั่งใดและใช้กันไปทั้งหมดกี่คำสั่งค่ะ เริ่มจากคำสั่งที่หนึ่งนะคะเดินซ้ายเดินซ้าย เดินลงอ่าในขั้นตอนนี้นะคะถึงร้านตุ๊กตาป้าอ้อมแล้วค่ะต่อไปค่ะคำสั่งต่อไปค่ะเดินขวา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  เดินหน้า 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 ถึงร้านดอกไม้แล้วใช่ไหมล่ะคะ จากคำสั่งทั้งหมดค่ะ เด็กๆนับได้กี่คำสั่งคะ ทั้งหมดมีด้วยกันสิบคำสั่งนั่นเองค่ะ เอ๊ะ มันเยอะกว่าทางเลือกเมื่อสักครู่นี่นา แล้วถ้าเป็นเด็กๆล่ะคะ เด็กๆจะเลือกใช้คำสั่งหรือแผนผังตามทางเลือกที่สองนี้ไหมล่ะคะ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจไปนะคะ เราลองไปดูทางเลือกที่สามกันก่อนค่ะ ต่อมาค่ะทางเลือกสุดท้ายค่ะ ทางเลือกที่สามค่ะ เลือกซื้อตุ๊กตาที่ร้านป้าจิ๊บค่ะ เด็กๆลองมาดูคำสั่งกันนะคะ ว่าโป้งเนี่ยเขาเลือกใช้คำสั่งใด และใช้คำสั่งไปทั้งหมดกี่คำสั่งหรือกี่ขั้นตอนค่ะ เริ่มจากคำสั่งที่หนึ่งนะคะ เดินขวา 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 เดินหน้า เดินหน้า ตอนนี้ถึงร้านตุ๊กตาป้าจิ๊บแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดินซ้าย เดินซ้าย ถึงร้านดอกไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในทางเลือกนี้ค่ะ ใช้ไปทั้งหมด แปด คำสั่งหรือ แปด ขั้นตอนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับสามทางเลือกที่ผ่านมาค่ะ หากนักเรียนต้องเขียนโปรแกรมค่ะ นักเรียนจะเลือกตามทางเลือกใดดีคะ ในสามทางเลือกนี้ ระหว่างทางเลือกที่หนึ่งค่ะ ใช้กันไปทั้งหมด แปด ขั้นตอน ทางเลือกที่สอง สิบ ขั้นตอน และทางเลือกที่สาม แปด ขั้นตอนค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เด็กๆสามารถกดหยุดวิดีโอนะคะ เพื่อพิจารณาก่อนได้ค่ะ ว่าถ้าหากเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกใช้ทางเลือกไหนในการเขียนโปรแกรมค่ะ นักเรียนคิดได้แล้วใช่ไหมคะ ทางเลือกที่เหมาะสมก็คือทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สามนั่นเองค่ะ เนื่องจากทางเลือกที่สองนะคะ มีขั้นตอนในการปฏิบัติ และคำสั่งที่ใช้มากกว่าในทางเลือกที่หนึ่งและขั้นทางเลือกที่สามนั่นเองค่ะ เด็กๆจะเลือกหนึ่งหรือสามก็ได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ แต่อย่าเลือกสองนะคะ เพราะว่ามีปริมาณคำสั่งและขั้นตอนที่มากกว่าอีกสองทางเลือกนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลสำหรับการศึกษาในครั้งนี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คราวหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ